เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาตั้งค่า โปรเจกต์ให้เหมาะกับงานที่ใช้ใน TikTok กันแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีการตั้งค่าโปรเจกต์ยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีตัดต่อเบื้องต้นให้แบบง่ายๆ ใส่ตัวหนังสือเบื้องต้นให้แบบง่ายๆ เดี๋ยวตามผมมารับชมกันเลยดีกว่านะครับ เบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นให้ท่านผู้ชมเปิด CapCut ขึ้นมาก่อน จากนั้นนะครับมาตรงที่ตรงนี้ครับ Create Project อ่าก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมา มุมบนนะครับเดี๋ยวขออภัยครับให้ผู้ชมมามุมบนด้าน ขวามือนะครับ มันจะมีคำว่า modify อยู่ จากนั้นคลิกเข้าไปนะครับ name ตรงนี้ก็ให้ท่านผู้ชมเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นชื่องานของท่านผู้ชมก็ได้นะครับ สมมุติว่าของผมเนี่ย ตอนนี้ผมจะตัดคลิป รายวิชาแล้วกันครับเนาะ วิชา วิชา ถ้าเป็นตัวหนังสือภาษาไทยตัวหนังสือมันจะเล็กนิดนึงนะครับ วิชา การ พัฒนา การพัฒนาโอ้ตัวหนังสือเล็กไปมองไม่เห็นนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาของผมก็คือผมจะเปิดไฟล์ Word ขึ้นมาก่อน นะครับนี่เปิดไฟล์ Word ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมอาจจะพิมพ์เข้าไปใน Word ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยก๊อปมาเพราะว่าถ้าเราไปพิมพ์ใน CapCut ถ้ามันเป็นตัวหนังสือภาษาไทยป๊อปนะครับ มันจะตัวเล็กมากแล้วเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มาเดี๋ยวเรามาพิมพ์ใน Microsoft Word ก็ได้นะครับ อของผมเนี่ยจะตั้งชื่อว่าวิชา การ พัฒนานะครับ การพัฒนาตนเอง ชุมชนสังคม รหัสวิชาสค สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ วิชาการพัฒนาตนเองชุมชนสังคม รหัสวิชาสคสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ สามนะครับ ระดับม.ปลายอ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็แค่กด Ctrl A แล้วก็ Ctrl C Copy ไป นะครับ แล้วก็เอามาวางตรงที่ชื่อของโปรเจกต์ของเราก็ได้นะครับ นี่แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับด้านล่าง ตรงนี้นะครับ มาดูอันแรกก่อน aspect ratio aspect ratio ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะทำวิดีโอเป็นแนวตั้งเนี่ย ท่านผู้ชม ต้องมาเลือกตรงนี้ครับเก้าต่อสิบหก หรือง่ายๆกว่านั้นก็คือท่านผู้ชมสังเกต รูปสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ ถ้าเป็น สิบหกต่อเก้า เนี่ยมันจะเป็นแนวนอน เห็นไหมครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแนวนอน แต่ว่าถ้าเป็นเก้าต่อสิบหกเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเอ้ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้ง ซึ่งเหมาะกับการใช้งานพวก TikTok เอ่อ Facebook Reel อะไรพวกนี้ครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมมาเลือกตรงที่ สิบหกต่อเก้า นะครับ จากนั้นด้านล่างนะครับเอ่อ resolution อะไรพวกนี้ไม่ไม่ต้องไปขยับอะไรมันนะครับ frame rate ก็ใช้แค่ สามสิบ นะครับ อ่าแค่นี้นะครับ จากนั้นก็กด save เข้าไปได้เลยอ่ะเรียบร้อยแล้ว พอท่านผู้ชมตั้งค่ามันถูกนะครับ จะสังเกตเห็นไหมครับว่าตรงนี้ มันจะขึ้นหน้าจอสีดำๆขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งนะครับ จากนั้นวิธีการเอาไฟล์ใส่ใน CapCut นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมมามุมบนด้านขวาตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า import อยู่ นะครับ import จากนั้นก็คลิกขวาไปที่เอ้ยคลิกไปที่ import นะครับ เลือกที่เก็บไฟล์วิดีโอของท่านผู้ชมนั่นเองอย่างผมเนี่ย ผมเซฟไว้ในได้ดี แล้วก็ วิดีโออัดหน้าจอนะครับอ่ะ เอามาสักหนึ่งรายวิชาแล้วกันครับอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็แค่คลิกซ้ายลากลงมาบนไทม์ไลน์ นะครับ อ้าวขออภัยครับมันมีสองอัน นะครับ ถ้าสมมุติว่าทำอะไรผิดพลาดไปนะครับ สามารถมากดตรงนี้ได้นะเนี่ย undo หรือ redo ตรงนี้นะครับ มันก็จะกลับไปให้เป็นเหมือนเดิม หรือว่า Ctrl Z ในคีย์บอร์ดก็ได้ นะครับ เนี่ย ลากลงมาใส่อ่ะทีนี้นะครับ ผมจะตัดตรงหัวตรงท้ายใช่ไหมครับ ผมก็แค่ขยายไทม์ไลน์มันออกวิธีขยายไทม์ไลน์นะครับท่านผู้ชมจะมาขยายตรงนี้ก็ได้นี่เห็นไหม อ่ามันจะยืดเข้ายืดออกได้ หรือว่าจะกด Ctrl ตรงแป้นคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ เลื่อนตรงกลางของเมาส์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้ทั้งสองวิธี สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าผมจะตัดส่วนหัวออกก่อนนะครับ ส่วนหัวที่เป็นตรงนี้ครับ เดี๋ยวนะ
ทดสอบ ทดสอบ
อ่า ตรงทดสอบเนี่ยผมไม่ได้ใช้ ผมจะเริ่มตรงเตตรงที่ตรงนี้ครับ
สวัสดีครับนักศึกษา
อ่า ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็แค่ นะครับ ลาก cursor เมาส์มาไว้ตรงนี้ แล้วมาตรงเครื่องหมายตรงนี้ครับ เห็นไหม split ตัวนี้ คลิกเข้าไปนะครับ มันจะแยกคลิปของเราให้ออกมาเป็นสองส่วน จากนั้นลบในส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ ก็แค่กด delete ไปนะครับ อ่า อันนี้เป็นวิธีการแรกนะครับ สมมุติว่าถ้าสมมติ เล่นเล่นไปแล้วมันมีข้างในผิดอีกนะครับ ข้างในที่เราพูดผิดอะไรผิดอีก ท่านผู้ชมก็สามารถมาเตะตัดอีกได้เนาะ อย่างสมมติว่าผมตัวเนี้ย อ่ะ มันมันผิดตรงเนี้ยครับ ผมก็แค่นี้ครับ เลื่อน cursor เมาส์ไปไว้ตรงนี้ นะฮะตรงที่เราอยากให้มันหยุด จากนั้นก็แค่ กด นี่ครับ split ตรงนี้เครื่องหมาย กดเข้าไปมันก็จะแยกคลิปให้เรา แล้วก็เลื่อนมาอีกนิดนึงนะครับ อ่า อยากตัดตรงถึงตรงนี้นะครับ ก็ไปกดตรงที่ split อีกทีนึง แล้วก็ลบครับ คลิกเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็กด delete มันก็จะขยับชิด ขยับเข้ามาชิด คลิปด้านหน้าของเราโดยอัตโนมัตินะครับ สมมุติว่าของใครไม่ขยับชิดนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ มาดูตรงนี้ นี่เห็นไหม แสดงว่ามันยังไม่ได้กดเป็นสีฟ้า นะครับ เนี่ย ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้กดเป็นสีฟ้าเวลาท่านผู้ชมตัดเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้อ่ะ นี่ตัดไปลบปุ๊บเนี่ยครับ มันจะไม่ขยับมาติดให้เรานะครับ ต้องกดตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีฟ้าก่อนนี่เห็นไหมถ้าเป็นสีฟ้าปุ๊บเนี่ยมันจะขยับตัดปุ๊บจะขยับติดด้านหน้าจะขยับติดด้านหน้าตลอดเลยนะครับ ก็จะทำให้คลิป เอ่อเวลาตัดคลิปของเราอ่ะง่ายขึ้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่าด้านหลังสมมุติว่าเราจะเอาถึงแค่ตรงนี้ก็พอนะครับ ผมก็แค่ลาก cursor เมาส์มาไว้ด้านหลังสุด แล้วก็มากดแยกคลิปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด delete คลิปด้านหลังออกไม่ใช้แล้วนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดต่ออ่ะทีเนี้ยจะมาสอนใส่เทคแบบง่ายๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ให้ท่านผู้ชมมา ด้านบนนะครับ มุมบนด้านมุมซ้ายด้านบนนะครับมันจะมีคำว่า text อยู่ คลิกคำว่า text เข้าไป จากนั้นนะครับมันจะมีคำว่า default text อยู่ท่านผู้ชมก็ลากมาใส่ใน timeline เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ลากให้พอดีกับคลิปที่เรามีนะครับ แล้วก็มาดูสังเกตมุมบนด้านขวาตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า basic อยู่ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ใส่รายละเอียดเข้าไปอย่างของผมเนี่ยผมจะตั้งชื่อว่าวิชาการพัฒนาตนเองชุมชนสังคมรหัสวิชาสคสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สามระดับมปลายนะครับ วิธีการที่ผมแนะนำก็คือมาพิมพ์ใน Word ก่อนนะครับ ให้เราเห็นตัวหนังสือชัดๆไม่มีคำผิดคำถูกอะไรพวกนี้นะครับเนาะมันจะได้ดูแล้วอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นคำเต็มๆแล้วกันครับ ให้มันดูสวยนิดนึง มัธยม ศึกษาศึกษา ตอนปลายอ่าครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl A Copy ไปเลยนะครับ แล้วก็นำมาวางตรงช่องตรงนี้นะครับมุมบนด้านขวา เห็นไหมครับว่าตอนนี้ในคลิปของเรานะครับ มันจะมีตัวหนังสือขึ้น นะครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมดูท่านผู้ชมก็ลากขึ้นได้เลยนี่เห็นไหมนี่ อ่ะทีเนี้ยตัวหนังสือมันยาวใช่ไหมฮะเราก็แค่มาตัดข้อความให้มัน ดูแล้วมันกระสั้นกระชับนิดนึงนะครับ อย่างผมจะเอาถึงแค่พัฒนาชุมชนสังคมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ข้างล่างเนี่ยมาตัดลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ รหัสวิชากับ ระดับเนี่ยครับอ่ะ รหัสวิชากับระดับเนี่ยผมอาจจะเอาตัวหนังสือเล็กลงนิดนึงนะครับ ให้มันพอกับเอ่อ นี่ให้มันพอกับ ในขอบนะครับเห็นไหม อ่าก็จะประมาณนี้ นะครับ แต่ว่าอ่ะ เพิ่มเข้าไปตัวหนานิดนึง ด้านล่างนะครับ อธิบายก่อนตรงนี้นะครับ จะเป็น font size นะครับ คือขนาดของฟอนต์นั่นเอง ด้านบนนะครับจะเป็นฟอนต์คือลักษณะของฟอนต์เราจะใช้ฟอนต์อะไรนะครับ อย่างของผมเนี่ย เดี๋ยวผมเอาฟอนต์คณิตแล้วกันนะ อ่าฟอนต์คณิตก็ได้ หรือว่าใครไม่มีก็ใช้ฟอนต์ ที เอส สารบัญก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนไม่มีก็ใช้ฟอนต์ ที เอส สารบัญหรือว่าฟอนต์ที่ตัวเองมีในเครื่องก็ได้นะครับ ดูให้มันเหมาะสมเนาะอันนี้เราไม่ได้ fix ไว้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ color ตรงนี้จะเป็นสีนะครับ สังเกตดูครับ ถ้าท่านผู้ชมจะเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมคลุมดำก่อน นะครับ จากนั้น นะครับ มาดูตรงที่ตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็น color คือสีของตัวหนังสือนั่นเองนะครับ อันนี้ของผมก็จะเอาสีขาวธรรมดาเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ ตรง character เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ เป็นระยะห่างมันเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ alignment alignment ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เหมือนกับ Word นะครับ ชิดชิดหน้าตรงกลางชิดหลังแบบนี้ครับเนาะ อ่าประมาณนี้แล้วด้านล่างนะครับจะเป็น preset style นะครับ อันนี้จะเป็น preset ของตัวหนังสือสำเร็จรูปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคลิกเข้าไปจะสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวหนังสือตรงนี้มันจะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็ตรงนี้ชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหม แบบนี้ เดี๋ยวผมเอาเป็น สีขาวสีสีเหลืองกันนะชอบสีเหลืองนะครับอ่ะเหลืองดำนะครับก็เห็นไหม มันก็จะกลายเป็นพื้นหลังสีเหลือง แล้วก็ตัวหนังสือสีดำให้เราอัตโนมัตินะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสเกลนะครับ นี่ย่อขยายให้ นะครับ อ่า แล้วก็ด้านล่างต่อไปก็จะเป็นพวกขอบพวกอะไรพวกนี้มันมันไม่จำเป็นนะครับ ถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมตกแต่งก็สามารถมาเอาเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมขอสอนแค่พื้นฐานก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดต่อคลิปลง TikTok ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการ Export นั่นเองนะครับ การ Export ก็คือตรงนี้ครับ ด้านบน Export ไปคลิกตรงที่ Export นะครับ จากนั้น name เนี่ยเราเปลี่ยนชื่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ จากนั้น Export to ตรงนี้นะครับ มันจะถามว่าคุณจะเซฟไฟล์ไว้ตรงไหน จะ Export ไฟล์ไว้ตรงไหน อย่างของผม ผมเลือกหน้าจอไว้ Desktop เลย นะครับ จะให้มันเอาไว้ที่หน้าจอเลย เพราะว่าหน้าจอของผมเนี่ยเป็น เอส เอส ดี นะครับ มันจะเร็วนิดนึงนะฮะ นี่เห็นไหมด้านล่าง resolution เอ่อไม่ใช่เอ่อ resolution bitrate code name อะไรพวกนี้ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ ก็กด export ไปตามปกติเลยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับความยาวคลิป ความละเอียดการตั้งค่าอะไรต่างๆ ทั้งหมดนะครับ ถ้าตัดพื้นฐานธรรมดาก็ใช้เวลาไม่นานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่ามันก็จะขึ้นหน้าตา
สวัสดีครับนักศึกษาสกรระดับผู้สูงทุกท่านนะครับวันนี้กลับ
export to แบบนี้ขึ้นมาให้อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับท่านผู้ชมกด cancel ไปได้เลย คือปิดไปได้เลย คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูไฟล์ที่สำเร็จกัน ไฟล์ที่สำเร็จ เห็นไหมครับว่าเราจะได้คลิปวิดีโอแนวตั้งที่มีความคมชัดนะครับ สวยงามแล้วก็เหมาะสำหรับแพลตฟอร์มที่เราจะเอาลงไปใช้ก็คือ TikTok พวก Facebook Reel อะไรพวกนี้ครับเนาะ
สวัสดีครับนักศึกษาสกรระดับผู้สูงทุกท่านนะ ครับวันนี้กลับมาพบกับครูสัน
ก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ
ของความกลายเป็นว่า ความสัม
ก็ถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมทำอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ